สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะฮะอยู่กับผมแอดมินบูมนะฮะวันนี้จะมารีวิวตัวปืน Glock 17 Gen 5 นะครับผมที่แบรนด์ Umarex เขาใฝ่ฝันที่จะทำออกมาเข้าเมืองไทยนะครับ แล้วคนก็สั่งจองล้นหลามเหลือเกินนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมบูม BlanK GuN นะครับ จะมารีวิวกับเจ้าตัวนี้นะครับ Glock 17 Gen 5 นะครับผมนะ อ่ะ วันนี้ก็จะมาเปิดให้ดูนะครับผมนะกับเจ้า Glock 17 Gen 5 นะครับ เราเข้ามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม เปิดมานะครับก็เจอกับเจ้าตัวปืน โอเค เมื่อเราได้เปิดเข้ามานะครับ ก็จะเห็นกับเจ้าตัวปืนนะครับ กับเจ้า Glock 17 Gen 5 นะครับผมนะ กับโลโก้ที่แบบว่าคมชัดมากนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ของ Glock นะครับนะ ที่การยิงลายนะครับ 17 Gen 5 ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีการต่อ 9 มม PK ที่เป็นขนาดกระสุนของ BlanK GuN นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับ grip นะครับผมนะที่จะเป็นโลโก้ Glock เลยนะครับ บอกได้เลยว่า Glock 17 Gen 5 ตัวนี้นะครับ มีความสวยงามมากนะครับผมนะ รวมถึงนะครับ รวมถึงนะ detail หรือว่า ขนาดนะครับที่เท่าๆกับของจริงเลยนะครับ เราจะมีของแถมไปให้ด้วยก็คือ grip นะครับ grip 2มือที่เสริมไปกับตัวปืนนั่นเองนะครับ โดยมีรูปทรงที่สวยงามมากนะครับ อีกด้านหนึ่งของเขานะครับผมนะก็จะมีทั้งการ มีการยิงบากสไลด์นะครับกันลื่นนะครับถึง 2 ที่กันเลยนะครับ ก็เป็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับนะแล้วก็จะมีไกที่มันเป็น 2 ชั้นเหมือนดั้งเดิมของก๊อกเขานะครับนะระบบคนไกนี่ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับนะแล้วก็เป็นแม็กของเจ้าตัว Glock 17 Gen 5 นั่นเองนะครับด้วยการเจาะรูนะฮะเหมือนของแท้เลยนะครับ รวมถึงการยิง marking นะครับ Glock นะครับ แล้วก็ทางตูดแม็กด้วยนะครับนะที่ยิง marking Glock นะครับพูดได้เลยว่าแม็กตัวนี้นะครับมีลิ้นที่เป็นสีส้มด้วยนะ สามารถจุได้ถึง 17 นัดกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะ 17 นัดนะครับ ก็บอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น retail ในการผลิตออกมาเท่ากับปืนจริงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น retail ที่ผลิตออกมาเท่ากับปืนจริง แล้วก็ไก2ชั้นที่แบบว่าพูดได้ง่าย ๆ เลยว่าเป็นเหมือนของแท้เลยนั่นเองนะครับ เป็นไก2ชั้นที่เป็นระบบ safety ของ Glock ดั้งเดิมของ Glock นั่นเองนะครับผมโอเคก็เรียกกันได้ว่านะครับกับเจ้าตัว Glock 17 Gen 5 ตัวนี้นะครับ เหมาะสมกับการสะสมมากที่สุดนะครับ รวมถึง retail นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็มีระบบ safe ของตัว กันลั่นนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว ขอเกี่ยวปลอกของเขานี่ค่อนข้างที่จะทำออกมาแตกต่างจากตัวรุ่นอื่นหรือว่าแบรนด์อื่นๆนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆว่าออกมาได้ดีเลยนะครับ นะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เลยก็คือนะครับ นี่นะครับเลขโค้ดปืนนะครับที่ตอกด้านล่างนะครับ เปรียบเหมือนปืนจริงเลยนั่นเองนะครับ ที่ปืนจริงเขาก็ตอกด้านล่างอย่างนี้ด้วยนะครับนะบอกได้เลยว่าตัวนี้เหมือนแท้มากๆนะครับ ก็เหมาะกับการสะสมมากๆเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมนะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหรือว่าสั่งซื้อขอโทษทีสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหรืออยากเป็นเจ้าของ ในเจ้าตัว Glock 17 Gen 5 นะครับ ตัวนี้นะครับนะบอกได้เลยว่าสวยงามมากนะครับนี่นะครับเป็น grip ที่เราแถมไปนะครับ ค่อนข้างที่จะเข้ากับรูปทรงของปืน Glock เป็นอย่างดีนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับอันนี้เราไม่ได้ใส่นะ เราทำให้ดูนะครับ บอกได้เลยว่า ใครที่ยังอยากซื้อและสะสมนะครับ ผมแนะนำอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับ เป็นรุ่นนี้นะ Glock 17 Gen 5 Umarex นั่นเองนะครับ ใครที่ยังอยากซื้อหรืออยากสะสมและอยากเป็นลูกค้าของเรานะครับให้ add ID ไลน์มาที่ ID ที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็ของมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ รีบกันเข้ามานะครับ ระบบค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่องระบบอะไรต่อไปไปดูในคลิปที่ผมจัดส่งให้ลูกค้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นรีวิวเบื้องต้นนะครับผมนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าสวยงามมากนะครับ เหมาะสมมากนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ Glock นะครับนะขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ